นะครับ เวลาเราเดินเข้าสวนนะครับ เวลาเราเดินไปตามร่องสวนเนี่ยนะครับ เราจะไม่มีสะพานนะครับ เราจะเป็นไม้ไผ่นะครับ เดินนะครับ ถ้าใครเดินไม่คล่องก็จะมีไม้ค้ำให้นะครับ เราก็จะค้ำไม้นะครับ แล้วเราก็เดินได้เลย นั่นนะครับ ชาวสวนนะครับ ถ้าใครเก่งๆก็ไม่ต้องใช้ไม้นะครับ ไม่ต้องใช้ไม้ เราก็สามารถที่จะ เดินได้ตามสบายเลยนะครับ นี่คือหลักวิธีการเดิน ไปตามร่องสวนนะครับ พอเราต้องการจะไปทางนู้น เราก็จะยกไม้อันนี้นะครับ ยกไม้ แล้วก็พาดไปตรงนี้นะครับ พาดไปเลย นี่แหละครับ แล้วเราก็เดิน ได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลักการเดินนะครับ หลักการเดิน ไปแต่ละ ร่องสวนนะครับ ที่ดำเนินสะดวกนะครับ อันนี้ผม อยู่ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่นะครับ โอเค นี่มาชมบรรยากาศนะครับ ในสวนมะพร้าวกันนะครับ ร่มรื่นนะครับ นะ เขาก็จะปลูกแซมๆกันนะครับ นี่ก็บรรยากาศ เนี่ยฮะมะพร้าวอยู่ตรงนี้เห็นเลยนะครับ อยู่เตี้ยๆนะครับ อยากให้ เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศสวน ดำเนินสะดวก นี่เป็นแหล่ง มะพร้าวเลยนะครับมะพร้าวน้ำหอมของดำเนินสะดวกของแท้เลย อร่อยมากนะครับมะพร้าวที่นี่นะครับ หอมหวานนะครับ